อ่ามาฟังเครื่องเสียงนะครับสวัสดีแมวบอมปูนบัตรเรื่อยๆเนี่ย สวัสดี FC นะครับผมที่น่ารักทุกท่านนะครับ อยู่กับเราในช่อง Family ศรีทับไทยนะครับกับคุณอะไรเนาะ
สวัสดีครับคนพาวครับผม
เออเออนี่นะครับพา พาลูกหลานมา มาเยี่ยมซุ้มศรีทับไทยเนาะ
ครับผม
นี่เดินทางมาไกลนะครับนี่มาจากระยองนะครับนี่ อ่ามาดิ่งมาที่นี่โดยตรงเลยนะครับมาหาพ่อใหญ่แต่ว่าพ่อใหญ่ตกมันก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะพาสาธุเด้อตรพลพระครูประกำศักดิ์สิทธิ์พระครูมอเทาพระครูมอหลวง กำลวงอาเจียงมอสดำมอสเดียงมอมะมอจาตุปตับคุณะคุจะคุเตยสมสากวนสาเจ้าเด้อใน FC เราเดินทางจูจังหวัดระยองด้วยแน่ นัทลอดทอง พลายงามเพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมบารมีต่อชะตาบูชาโชคเด้อแน่ลำดับต่อไปก็ ตรพลนุกวนลาวนุตุตูเด้อพนรดทองช้างเด้อแน่สาธุเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุเด้อนุเทานุตุนุกอยเอ้ยอำนวยชัยเด้อบารมีพลายงามเอ้ยแน่ช้างหางแก้ว สมสาลอดกิเลวอันมีแต่ความสุขความเจริญมีแต่โชคมีแต่ชัย อันวาจาวากตาเกิดมังมีสิสุขมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ อ่าปรารถนาสิ่งใดได้สมความมุ่งมั่นตั้งใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการสาธุเด้ออ่ะไปเจ๊ ให้เอาพานให้น้องเลยครับอ่ะเดินไปเลยครับสามรอบวาสนาเงินตราขจัดปัดเป่าเสนียดจันใดใดๆทั้งปวงมาลายหายสิ้นเด้อหนุเทาหนุทวดหนุกอนเอ้อเนี่ยหนุกอนเหล่าหนุทำงานเด้อเนี่ยอำนวยชัยเด้อเนี่ยหลอดทองช้างมีแต่ความสุขความเจริญหลอดทองพลายงามช้างหางแก้วเป็นสิริมงคล
ก่อนตรวจตู้
ไปไหนก็มีแต่คนรักคนหลงคนนิยมชมชอบคนฮักคนหอมเด้อคนเมตตากรุณา มีแต่โชคมีแต่ชัยลูกหลานโตไปใหญ่ไปให้เป็นเจ้าคนนายคนเด้อขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาไม่ขาดสายกินไม่ไหวใช้ไม่หมดเด้อบน action บนสูงนั่น action อ่าโอเค ได้แล้วได้แล้วได้ภาพแล้วอ่ะ
ขนาด
มือสับไงหรือ
มือทำไมเนาะ
เมนบอบันกดไลค์กดแชร์ดิ
กดกดไลค์กดแชร์ต้องหมด
อันนี้แฟนพันธุ์แท้ครับนี่
กันเถอะ
มือสบไงครับมือสบไงแปลว่าดูทุกวันนะครับอยู่สังขะ
ดูทุกวันครับ
อ่า เอฟซี
สีทับไทยกุยอาเจียง
เออ อะไรอีก
สีเล็ก
อืม
ประมาณนี้แหละที่หนักๆเลย
อ๋อที่ดูที่ดู หนักๆเออโอเคขอบคุณมากครับ
หนักๆเลย หนักๆก็นี่
ครับผม
นี่แหละหนักๆ
เดี๋ยวจะพาไปถ่ายกับทุกเชือกเนาะ
มาถ่ายกับ
ไป
พี่มงคลนะคะ ก็จะถ่ายให้ครบทุกเชือกเลยนะ
เอา เอามาเลยครับมาเลยว้าวหล่อมากบนสูง อ่าสิริมงคลนะครับผม ไอ้หนุ่มเขี้ยวเสน่ห์ ฉายาใหม่จากแม่แม่ FC นะครับ ครับผมเดี๋ยวไปศรีทับไทยไปก็นั่งขอพรกับเขาเลย
ต่อไปก็จะพาไปหาพ่อใหญ่ศรีนะคะ
ลึกได้กุยลึกได้เปียสมปวลกี่เลย
ก็เอฟ ซีตั้งใจมาหาพ่อใหญ่นะคะ
พอใจกี่อานิสงส์กี่จะรอดนะ
มาลอดท้อง แต่ช่วงนี้นะคะ พ่อใหญ่อยู่ในอาการตกมันนะคะ ก็ได้แต่ดูห่างๆนะคะ
เอานั่งตรงนี้ครับนั่งใกล้ๆได้เลยไม่เป็นไร นี่นั่งหันหน้าเข้าหาพ่อใหญ่เลยขอพรเลยครับ อ่ะ นี่ตรงนี้ เออขอพรเลยพ่อใหญ่ ปรารถนา ปู่ใหญ่ สาธุเด้อพระครูประกำเออใน เอฟ ซี ตั้งจิตตั้งใจจะบ่อยมองเด้อในมังหอยก็อ่อนอ่อนสินพรเด้อในอ่อนโชคอ่อนชัยเนาเนายักจูพื้จูเมจูเยี่ยมจูยำอ่อนโชคอ่อนลาภอ่อนสินพรเด้ออ่อนวาจาวาคตาเกิดมังมีสุขมีความสุขความเจริญยิ่งทุกยิ่งยากเด้อในวาจาวาคตาเกิดเด้อ เจริญในโภคทรัพย์ร่ำรวยเงินทองเด้อเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้ออายุมั่นขวัญยืนอายุเฮงเฮงเจริญ มีกำลังวังชาดังพญาคชสารเด้อสาธุสาธุสาธุ ถ่ายเลย โบยักหลอกลองหนึ่ง โอเค อ่ะเดี๋ยวไป หาทุกเชือกมาแล้วก็ต้องได้เจอทุกเชือก ครับหลังจากที่ขอพรกับพ่อใหญ่ลอดท้องพลายงามถ่ายรูปกับ สิริมงคลนะครับก็จะพาไป หา น้องสุพรรษานะฮะ พาไปหาน้องสุพรรษาตัวป่วน และบารมี กับ ต้นอ้อครับผม สุพรรษามาแล้ว เอาไปกับน้องฟิล์มเลยครับ เข้าไปกอดไปเล่นก่อน เอาถ่ายเก็บไว้เลยถ่ายวิดีโอก็ได้เอา เนี่ยน้องสุพรรษานางเอกช่องนั่นนี่
อันนี้จับได้ค่ะ
เออหันหน้ามาหันหน้ามาเออเล่นเล่นกับน้องหน่อย อ้อนหน่อยลูกอ้อนหน่อย อ่าฟูจิฟูจิพาไปหายักษ์น้อยหน่อยเร็ว เอาไปหาต้นอ้อก่อนก็ได้ปะ ไปครับไปดูต้นอ้อด้วย วัตถุมงคลกระเมียนเด้อวัตถุมงคล อ้าวกระเมียน ดีหน่อย โน่นทางนู้นเสียง อ้าวควันยักษ์น้อยมาแล้วเดี๋ยวไปหายักษ์น้อยด้วยอ้าว ไปหาทุกเชือกหาทุกเชือก ไปไปหายักษ์น้อยด้วยเออไป เป็นเจ้าคนนายคนเอาจะแตะง่วงแตะง่วง น้องกลัวน้องกลัวแตะง่วงเออ นี่ยักษ์น้อย ยักษ์น้อยเป็นน้องนะครับยักษ์น้อยหกขวบน้องสิบขวบแล้ว เออ เออเอา นะครับต้นอ้อก็ สดชื่นแจ่มใส เอาถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปเออถ่ายรูป ถ่ายเลยชูงงหน่อยยักน้อยเก่งมากสวย ช้างจะกินหัวแล้ว
ปีระยองเนอะไม่โตดักโคนเนอะ
อ๋อ เดี๋ยวจะวัตถุมงคลให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ นี่ก็จะเป็นตะกรุด เลือกดู
เปิด
เจ็บรถเกียร์นั่นนี่ตะคอเกี่ยวซับ
นี่
ใส่บนเรื่องแหวนหาง
นี่ นี่แสดง
ครับนี่หนังประกับ
ถ้าเป็นสีขาวจะเป็นของ
ก็ให้ชมวัตถุมงคลนะครับผม เผื่อจะไว้ติดตัว หนังประกำเผือก พวงกุญแจ สมเด็จ เลือกดูครับ มันหล่น อันนี้ของหายาก
ของหายาก็ยั่วเนาะ
<laughs> คนหางเผือก
ต้องเปิดดิ
หล่นหล่นเอง
ทำไมอันนั้นที่ทำเป็นแหวนก็มีนะเป็นแหวนพลายงามเหมือนกันเห็นไหมที่เป็นขาวๆ
ไหนเออนี่นี่
มีอยู่วงเดียวนั่นแหละ
ตอนวงเดียวเดียว กดดันแล้วตอนวงเดียว
กดดันว่ะวงเดียวเอง
นอกนั้นจะเป็นหางสิริมงคล แต่อันนี้จะเป็นของพลายงาม
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ครับ
มันเปรี้ยวเลยเนาะ
อืมทำพิธีรับกับช้างเรือยั่ว เกียร์บัตรห้อยของอะไรเนาะเป็นของสัตว์ใหญ่สัตว์โต
บอก
ของช้างเนี่ยดีทุกอย่างโดยไม่ต้องปลุกเสกนะครับ เพราะว่าช้างเขามีบารมีอยู่แล้ว ในกำไรครับดูสิเอาแถมดีกเอา
เอา เอา
โอเค
หายกัน
อืม เดี๋ยวไปรับกับพลายงามไป อ่ามาฟังเครื่องเสียงนะครับผม เครื่องเสียง เอฟ ซี คุณเดชานะครับวันนี้มาเปิดโชว์ครับ ก่อนจะกลับบ้าน บ้านศรีทัพไทยนะครับ
អូនណាព្រាមស្រាងស្រាណានាងអើយថាព្រាមណវស្រាងស្រាអូនណាព្រាមបងអើយនាងអើយព្រាមណវស្រាងស្រាបងមានឡាមីចាបគួយស្លាណានាងអើយក៏ឃើញបគួនរសត្វណា ឆ្ងាយបងមានឡាមីគួយស្លាណានាងអើយឃើញបគួនរសត្វណាឆ្ងាយបងគិតដល់ស្រីស្ងួនណានាងអើយដល់ក្លៀនខ្លួនណវជុំឆាយក្លិនមកខ្លួនណវជុំឆាយថាបត់ស្រុកបងនៅឆ្ងាយនាងអើយស្ថានទីណវឡាមានៅ យ៉ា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 
สุดยอดครับผม ถอย อันชกอันชัยเราเด้อประคูประกรรมเอ้ยสาธุเด้อกำลวงอาเจียงมอสดำมอสเดียงมอมะมาจาตุปตับคุณะคุจะคุเตยเด้อแต่บารมีพลายงามอันชกอันชัยเราเด้อในหลับมอปัตถุมงคล เป็นตะขอเกี่ยวทรัพย์เกี่ยวโชคเกี่ยวลาภตะกุดเมตตาพยาคชสารกุญแจพวงกุญแจเด้อในแหวนหางเผือก อ่าเนี่ยสมสายติดจะติดเตยแหวนพลายงาม อันน้อยวาจาวากตาเกิดมังมีสิสุขมีแต่ความสุขความเจริญสมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อเนี่ยก็เจ้าก็นังเตือนกระเตะ พระแม่ธรณีบันไดนังเด้อเนี่ยอันนอนจิตติดรถติดเรือเด้อเฮา สลับมันดะอยู่เด้อ สลับดะดูเลยบอกเจียครั้งนั้นนี่ บน คชสารคชสารช้างใหญ่ยืนนอนตรงนี้ประจำช้างหางแก้วช้างมงคล พลายงามเป็นช้างหางแก้วช้างมงคลนะครับผมช้างลักษณะดีมากเลย วันนี้ก็จะให้ขนาดขนขนงวงยังเป็นเผือกเลยมาดูสิครับ พี่มาดูสิ นี่นี่นี่ขอ <laughs> ดูขนค้างด้วยดูขนค้างด้วยขนค้างก็เผือกนะเออเห็นไหมนะ ช้างเป็นช้างลักษณะดีนะครับ อันดับต่อไปนี้ก็ให้พี่เขารับเลยเนาะจากมหาราชาสัพพะเสนหารังสัมมาสัมพุทโธมมายาตรายามดีวันชัยมารสีสวัสดีลาโพดโมพุทธายะ อ่ะถอยหลังไปนิดนึงเออเคาะหัวแล้วเห็นไหมนั่นเออโชคโชค เออเอาโชคโชคเห็นไหมนั่น เยี่ยวแตกเลยเงินไหลนองทองไหลมางานไหลมาไม่ขาดสายกินไม่ไหวใช้ไม่หมด นี่คือบารมีของช้างครับเขาสัมผัสได้ บนสูงสูงว่องเสียง ดังๆอ่าเดี๋ยวเรามาปิดคลิปด้วยกันครับพาครอบครัวมาเที่ยวมาเยี่ยมนะครับได้รับวัตถุมงคลลอดท้องกับพลายงามด้วยนะครับถ่ายรูปก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับในช่องอะไรครับ ช่อง
แฟมิลี่สีทับไทย
เออ โอเค บ๊ายบายครับ let's go อ่า